ใครที่เกิดปีชวด ในกระทงควรมีดอกกล้วยไม้และเงิน เจ็ด บาทครับ ปีฉลู ในกระทงควรมีดอกบัว สาม ดอก และเงิน แปด บาทครับสวัสดีครับทุกท่าน พบกับช่อง ไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ทางช่องเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันแล้วครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของวันลอยกระทงนั่นเองครับ การลอยกระทงที่ถูกต้องใครเกิดปีไหน ควรใส่อะไรลงไปบ้าง เพื่อขอขมาพระแม่คงคา ชีวิตมีความสุขเจริญรุ่งเรืองครับวันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำนองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ใครที่จะไปลอยกระทง ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องใส่ดอกอะไร เงินเท่าไหร่ในปีเกิดของตนเอง ที่ถูกต้องตามตำรา และในตำราได้บอกไว้ว่าดังนี้ครับ ใครที่เกิดปีชวดในกระทงควรมีดอกกล้วยไม้และเงิน เจ็ด บาทครับ ปีฉลู ในกระทงควรมีดอกบัว สาม ดอก และเงิน แปด บาทครับ ปีขาล ในกระทงควรมีดอกมะลิ และเงิน ห้า บาทครับ ปีเถาะ ในกระทงควรมีดอกบานไม่รู้โรย หรือดอกอัญชันและเงิน สาม บาทครับ ปีมะโรง ในกระทงควรมีดอกพุดหรือดอกรัก และเงิน หก บาทครับ ปีมะเส็ง ในกระทงควรมีดอกดาวเรือง และเงิน สี่ บาทครับ ปีมะเมีย ในกระทงควรมีดอกกุหลาบแดง หรือชมพู และเงิน สอง บาทครับ ปีมะแม ในกระทงควรมีดอกไม้สีขาว หรือสีครีม และเงิน หนึ่ง บาทครับ ปีวอก ในกระทงควรมีกลีบกุหลาบ หรือดอกรัก และเงิน สี่ บาทครับ ปีละกา ในกระทงควรมีดอกดาวเรือง และเงิน หก บาทครับ ปีจอ ในกระทงควรมีดอกบัว ห้า ดอก และเงิน สาม บาทครับ ปีกุล ในกระทงควรมีดอกกล้วยไม้และเงิน ห้า บาทครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ อย่าลืมอธิษฐานขอขมาพระแม่คงคาสำหรับปีที่ผ่านมานะครับ และขอลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคภัยทั้งหลายออกไปจากชีวิต ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ โรคภัยไข้เจ็บลอยไปกับกระทงนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ลอยกระทงในครั้งนี้ และขอให้มีความสุขในวันลอยกระทงกันนะครับ ขอขอบคุณจากช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์ สวัสดีครับ